เฮ้ย เป็นยังไงของขึ้น นี่ หลับสนิทศิษย์หามลม ที่งานเบาหวิวหรือเบาหวานนี่ครับ
เบาหวานลูก
เบาหวาน เบาหวาน เออ
เอ้ย
นี่ผู้
เข้า เข้า เข้า
หยังอีก ห่วย เอา
เออ
โอ้ย มีหยังล่ะพ่อ
มวย มวย มวยตีลูก อย่ากวน อย่ากวน อย่าฟ้าวถาม
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย คนตกใจเบิด ตุสะเดิดตื่น
มวย มวยลูก มวย
หมา โอ้ย ไผล่ะตีนี่
มวย มวย
มวย มวย มวยยิ่งบ่ บุ้ย นี่ นี่ เอ้ย นี่ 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 มึงถืกตีนแล้วได้ยินอีกแล้ว โอ้
เออ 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 จ้า
เอา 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 เอา
คนนี้ยังไง
ไม่ใช่เหรอพ่อ ไม่ใช่เรา เอา
คนนี้ยังไงพี่
เอาผู้ตายตั้งทางกันเลยพี่น้อง
เว้ย
บี้สิเบิ่งหยังลูก
เบิ่งหนังพ่อ
เบิ่งหนังจังใด
มึงรู้จักว่าเวลานี่เป็นเวลามวย
อุ้ย มันถืกแข้งกับเมื่อกี้นี่ ป้า มันจุกแล้วพี่น้อง จุกแล้ว หลงเตะลูกเจ้าของมาพี่น้องเอ้ย นี่ ป้า นี่ อุ้ย ผิวไหวดังสายน้ำครับ อุ้ย นี่ นี่ นี่
เอ๊ะลูกเอ๊ะ
เออ นี่
เอ๊ะ
นี่ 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 บุ้ย นี่เนี่ย อุ้ย อุ้ย นี่ สามศอกความบีมึงระวังนะบีเอ้ย นี่ส่งโรงพยาบาลยมได้ ไอ้ นี่ นี่ บุ้ย อุ้ย พ่อเบาหวานจะขึ้นได้พ่อ เบาหวานจะขึ้นได้
เฮ้ย
คุย อันนี้คู่เอกบ่นี่
โอ้ย คู่มวยรอบคู่ที่สาม
เป็นมาโดนเราไปแนวนี่
โอ้ย
เฮ้ย เป็นมาโดนเราไปแนวนี่
ครับ
มันสิปวดเศร้าบ่ล่ะพ่อ เจ้าอยู่ผู้เดียวเด้อพ่อเด้อ เบาเจ้าช็อกอีหลีได้แนวนี่ โอ้ย มาเด้อกวดเอ้ย
โอ้ย คักลูก คัก คัก คัก
ผมก็บ่ค่อยมักเบิ่งบ่ได้มวย ผมเบิ่งแต่บอล โอ้ย
เจ็บบ่ว่าคั่น
ถืกแท้ลูก
กวนพ่อ
ถืกแท้ลูก
เฮ้ย
ถืกสวงติ
แม่นบึ๊บเลย
สิเบิ่งหยังกี่ สิเบิ่งหยังกี่
เบิ่งหนังพ่อ
เอา เบิ่งหนังจังได๋บัดนี้
เขาทำแบดเบิร์ดเบิ่งหนัง
ฮะ ห่วย มันสิเบิ่งหนัง
จักว่าเวลามวยพ่อบ่
โอ้โห มวย
อุ้ย
พ่อ พ่อ
เป็นตาย้านแท้
พ่อ ฮะ พ่อ ไปพ่อเอาแท้พ่อ
เป็นตาย้านแท้บาดนี่ โอ้ย จังได๋เฮ็ดจังซั่นเนาะ
มวยของแท้ โอ้ย
เออ
เป็นไง
อันนี้พ่อเบิ่งมวยยา เออยา
เอาอันนี้คู่ อันนี้คู่ร่องป่ะพ่อ
คู่ที่สาม
ฮะ
คู่ที่สาม
คู่ที่สาม
เออ
โอ้ คู่ร่องเนาะ
เออ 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 เอ้ย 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 เอ้ย
เออ พี่น้องครับ เบิ่งครับ ฆ่ากันล่ะ
เอ้ย เอ้ย
คักปานบ่เย็น
เอ้ย เออ
โอ้ย ผู้หญิงมันก็สิสูงกว่าผู้ชาย
เอ้ย
มันบ่มั่นมาซั่นนี่
เอ้ย
เสียงดังไรแต่บ้านเขาจะเสียงไอ้
อุ้ย เขาเอิ้นเฮาอิสระเสรี
ไปเขาคือกูตาย
คันว่าย่านเจ็บถอยไปกันย่าพ่อบ่มวย
ว่าเกือบตายตัวเดียวนี่
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้
ย เอ้ย
เอาสิซะผมว่า ลูกใส่กันทั้งสองคน ผู้ใดแพ้ผู้นั้นชนะ ลูกใส่กันข้าง 50 ปานน่ะ
โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บ
ปา
เอ้ย
นี่ นี่
เข้าลูกเข้า
เข้า เข้า เออ สุดยอด
เออ
อุ้ย นี่ นี่ ลุกเลยพี่น้อง
เออ
นี่ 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 นี่
เออ
นี่ อุ้ย เอา อุ้ย บักกะลิงกูแล้วกูตังทบาทนี่ นี่ นี่ เฮ้ย เป็นยังไงของขึ้น นี่ เอ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย ทีมงานหลับสนิทศิษย์หามลม ทีมงานเบาหวิวหรือเบาหวานนี่ครับ
เบาหวานลูก
เบาหวาน เบาหวาน เออ
เออ
นี่ผู้
เข้า เข้า เข้า
โอ้ บ่เคยพ้อกับสร้างนี่
เอาลูกเขา เอา เขา
นี่ นี่
เขาลูกเขา
ปาด อุ้ย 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 พี่น้องครับ เบิ่งไปยังไงครับ อะไร ยังไงเบาหวานขึ้นแล้วพี่น้อง
เอ้ย
อุ้ย
เหยียบหัวลูก
นี่ อุ้ย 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 อุ้ย
เหยียบหัวลูก เหยียบ
นี่ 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 นี่นี่
<laughs>
โอ้ย โอ้ย เป็นที่ไม่เอา เอายาดมบ่นี่ ฮะ เตรียมยาดมบ่นี่
ว้า
อุ้ย เอา บุญพี่น้องครับ เบิ่งกับผม นี่ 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 หันหน้ามาเนี่ย หันหน้ามาเนี่ย อุ้ย นี่
ชนะแล้ว ชนะแล้ว
ชนะแล้วบ่
ชนะแล้ว
จะมาไผสินำรอบนี่
โอ้ย ก็เรียกเลยเนาะ
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่หวานก็จะขึ้น เออ นี่ ก็ละกาดมวย หันหน้ามากาดมวยมึงดู หันหน้ามาละกาดมวยดู นี่ นี่ กายดีจะติง หนึ่ง สอง อุ้ย หนึ่ง เอาดีๆ หันหน้ามาอีก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ย พี่น้องเก่า โอ้ย ยังไง ก็เปลี่ยนแห้งตลอดนี่ เอาการไปเห็นสีลิงนะ ยกกระดิ่งเห็นสีลิงดู ยืดขึ้น ยืดขึ้น นี่ การ์ดมวย นี่ <laughs> ยิงแก้ว มึงดู มึงสองเหรอ คุณน่ะ มึงกางเกง ลุกขึ้นดู นี่ พี่น้องครับ เบิ่งครับ เซียงเพ้วเมืองสกลนคร ขอบคุณค่ายมวยห้าพยัคฆ์มวยไทยยิมนะฮะ ดอนหัวฬ่อนะครับ ไผพ่อ ไผ เรียบร้อยครับผม พี่น้องครับผม คักหลาย คักหลายครับผม โอ้ย เอาละเด้อ บ่เอาดอก บ่เอา เขาจะขึ้น พ่อเราเด้อ อย่าเสียงดังค่อยๆ เนี่ย
โอ้ย กำลังมันเนาะ
เฮ้ย มันได้อยู่ มันได้จากไรขาเงื่อนเพิ่น
โอ้ มันอิสระเสรีลูก
โอ้ย บ่รีแล้วเนี่ย เศร้า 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ บ่จะขึ้น เศร้า เศร้า อุ้ย